ถือว่าเป็นง่าวไงแต่คนง่าวมันจับติดคนลวกได้ครับมันก็แปลว่ามึงก็โคตรง่าวหับป้อนะ มันเดือดลวกเลยฮะ ตื่น ถ้ามันตื่นนะครับมีสิทธิ์รับยาว สวัสดีครับ ผู้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณครับ อยู่แบบให้มีความสุขครับ ไม่ใช่อยู่แบบจุเปิดไปวันมาครับจุกินรอกินตลกกินหัวเราะกินจุจุวอกวอกครับ มันแบบใจแนวทางตี คุณเขาคิดหรอกว่าคุณเขาสุดยอดแห่งความลวก สุดยอดแห่งความฉลาดที่กูจู้เขาได้นะครับ พิษ กึดพิษหาปอนะครับ โอ้ฟังครับโคตรง่าวครับมันเกิดมาจากมันสมองปีกควายควายเงาเงาครับ คิดว่า กูจุ ด้อยกล้าเขาอ่ะเขาโง่เขาควายเขาเง่าไปด้อยกล้าคนอื่นแต่ลืมดูกาตัวเองหมดตัวเองโคตรง่าวโคตรควาย ด้วยที่จู้เปิ้น แต่เปิ้นจับได้ เนี่ยฮะ ง่ายๆครับ ทำไมถึงต้องจู้อ่ะเพราะมันเกิดมาจากมันสมอง กองออกมาคือความจุ วางแผนกันเพื่อเมื่อไขหู้ความจริงว่ามันเป็นจะได้ ด้วยข่าเปิดมันหมูหู้หรอก นี่ไงถือว่าเป็นง่าวไง แต่คนง่าวมันจับติดคนลวกได้ครับมันก็แปลว่ามึงก็โคตรง่าวหับป้อนะ เดือดลวกเลยฮะ ตื่น ถ้ามันตื่นนะครับมีสิทธิ์รับยาว นะใช้ชีวิตแบบนี้ครับมีความสุขหรอก ต้องอยู่กับความหลอกความลวงไปเต้าตาย ตื่นเหีย หรือว่าจะรับยาวก็คือบอกครับ อย่างนี้ ง่ายครับต้องไม่ต้องตื่นง่าย